ฟังกกด่วนเลยครับ คุณผู้ชมครับ ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังทวีความรุนแรงจนถึงขีดสุด ล่าสุดมีรายงานข่าวกรองระดับลับที่สุดที่ทำให้ทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องสั่นสะเทือน เมื่อปฏิบัติการลับระดับ Precision Strike ของกองทัพไทย ได้ถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบของวินาทีสังหารที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์การทหารไปอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องตลอดแนวชายแดนตั้งแต่จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษไปจนถึงสระแก้ว ปฏิบัติการซุ่มยิงที่แม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้น ใจกลางกองบัญชาการลับของกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ใช้ในการควบคุมกำลังพลมหาศาล สถานที่แห่งนั้นกลายเป็นหลุมศพของเหล่านายพลระดับสูงถึง แปด นาย ที่กำลังนั่งประชุมวางแผนรับมือการโต้กลับของไทย เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันตามปกติของกำลังพลทหารพรานหรือหน่วยทหารราบธรรมดา แต่มันคือการประกาศแสนยานุภาพของหน่วยรบพิเศษไทย ที่โลกต้องจารึกว่าอธิปไตยของชาติคือสิ่งที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ และทุกย่างก้าวของศัตรูถูกจับจ้องผ่านลำกล้องปืนไรเฟิลซุ่มยิง ระยะไกลที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ตลอดเวลา ความตึงเครียดครั้งนี้เริ่มต้นจากการที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามขยับกำลังพลและติดตั้งอาวุธหนักล่วงละเมิดเข้ามาในพื้นที่ทับซ้อนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการใช้ระบบจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามายิงถล่มบ้านเรือนประชาชนชาวไทย จนได้รับความเสียหายอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงจนทำให้คุณเนวินชิดชอบต้องลงมาอำนวยการศูนย์อพยพด้วยตัวเอง แต่ในขณะที่โลกภายนอกมองเห็นเพียงการตอบโต้ด้วยเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ที่ขึ้นบินทำลายฐานที่มั่นของคาสิโน และจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญไปแล้วนั้น เบื้องหลังความมืดมิดในพื้นที่ป่าทึบตามแนวชายแดน กลับมีอีกหนึ่งปฏิบัติการที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า หน่วยซุ่มยิงพิฆาตของไทยได้รับภารกิจสำคัญในการเด็ดหัวงูใหญ่ เพื่อตัดวงจรการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชาที่กำลังบ้าคลั่ง ภารกิจนี้ถูกวางแผนมาอย่างแยบยาว โดยใช้ข้อมูลดาวเทียมทางทหารร่วมกับการดักฟังการสื่อสารในระดับลึก จนสามารถระบุตำแหน่งพิกัดของเต็นท์บัญชาการที่นายพลทั้ง แปด นาย มารวมตัวกันได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรงของฝ่ายกัมพูชา ที่ประเมินขีดความสามารถในการสืบหาข่าวกรองของไทยต่ำเกินไป ในวินาทีที่นิ้วชี้กดไกปืนนั่นเอง คือจุดเริ่มต้นของความโกลาหลครั้งใหญ่ที่กรุงพนมเปญ แสงแฟลชจากปลายกระบอกปืนเพียงเล็กน้อยในความมืด ไม่ได้ทำให้ศัตรูรู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียว กระสุนหัวทำลายล้างที่พุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วเหนือ เสียงเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำทีละคนจนครบแปดนายพลในเวลาเพียงไม่กี่นาที สร้างความตกตะลึงให้กับเหล่าทหารอารักขาที่ทำอะไรไม่ถูก ท่ามกลางความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความตาย การสูญเสียผู้นำทางทหารระดับมันสมองพร้อมกันถึง แปด นาย ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างการสั่งการของกองทัพเคมอในทันที ประดุจร่างกายที่ถูกตัดหัวใจทิ้งกลางอากาศ ทำให้กองกำลังตามแนวชายแดนที่เคยฮึกเหิม กลับกลายเป็นกลุ่มทหารที่ไร้ทิศทางและขวัญเสียอย่างรุนแรง ข่าวการตายของนายพลเหล่านี้แพร่กระจายไปถึงทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้สถานการณ์ทางการเมืองภายในกัมพูชาเดือดพล่านขึ้นมาทันที เนื่องจากเหล่านายพลที่เสียชีวิตล้วนเป็นกลุ่มขั้วอำนาจเก่าที่มีอิทธิพลและเป็นรากฐานสำคัญในการค้ำจุนอำนาจของตระกูลฮุน ขณะนี้สถานการณ์ในกรุงพนมเปญกำลังเข้าสู่ภาวะวิกฤต เมื่อนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งกลุ่มทหารสายเหี่ยวที่ต้องการให้มีการล้างแค้นอย่างเต็มรูปแบบ และกลุ่มอำนาจภายในที่เริ่มไม่มั่นใจในความปลอดภัยของตนเอง การที่ระบบป้องกันและการรักษาความลับพังทลายลงจนนำไปสู่การสูญเสียระดับสูงเช่นนี้ สะท้อนให้เห็นถึงจุดอ่อนมหาศาลของระบบความมั่นคงกัมพูชาที่ถูกกองทัพไทยเจาะทะลวงเข้าถึงใจกลางได้อย่างง่ายดาย ความพยายามในการควบคุมสถานการณ์ของฮุนมาเนตดูเหมือนจะล้มเหลวลงเรื่อยๆ เมื่อข่าวลือเรื่องการรัฐประหารและการแย่งชิงอำนาจเริ่มหนาหูขึ้นในเมืองหลวง ในขณะที่ประชาชนในเคมเองก็เริ่มตื่นตระหนกกับผลกระทบทางเศรษฐกิจและการค้าชายแดนที่ถูกสั่งปิดตายอย่างสิ้นเชิงจากการปะทะกันครั้งนี้ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่กัมพูชาต้องจ่ายจากการพยายามท้าทายพญาสยามที่ยังคงรักษาความนิ่งสงบ แต่พร้อมที่จะปลิดชีพศัตรูได้ในชั่วพริบตาเดียว ท่ามกลางความเงียบสงัดหลังสิ้นเสียงกระสุนนัดสุดท้าย บรรยากาศภายในค่ายทหารกัมพูชาที่เคยเต็มไปด้วยระเบียบวินัยกลับกลายเป็นนรกบนดินในชั่วพริบตา ความโกลาหลที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเพราะเสียงเตือนภัยที่ดังระงมไปทั่วป่า แต่เป็นความตื่นตระหนกที่เกิดจากการเห็นผู้นำระดับสูงสุดของตนล้มลงต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่สามารถระบุทิศทางของศัตรูได้เลยแม้แต่นิดเดียว เลือดของนายพลทั้งแปดนายที่ไหลนองบนโต๊ะแผนที่ยุทธศาสตร์ กลายเป็นสัญลักษณ์ของการพ่ายแพ้ทางจิตวิทยาที่รุนแรงที่สุด ทหารอารักขาจำนวนหลายร้อยนายต่างวิ่งวุ่นค้นหาเป้าหมายอย่างสับสน บางส่วนยิงสุ่มเข้าไปในป่าลึกด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่พวกเขาเผชิญมีเพียงความมืดมิดและความว่างเปล่า เพราะหน่วยพลซุ่มยิงของไทยที่ถูกฝึกฝนมาอย่างหนักในหลักสูตรการรบพิเศษระดับโลกได้ถอนตัวออกจากพื้นที่สังหารอย่างรวดเร็วและไร้ร่องรอย ภายใต้การสนับสนุนของเทคโนโลยีพรางตัวที่ทันสมัยที่สุด ปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่มีอาวุธที่เหนือกว่า แต่ยังมีขีดความสามารถในการเข้าถึงและทำลายเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงได้ทุกที่ทุกเวลา ในขณะที่สนามรบชายแดนกำลังลุกเป็นไฟ ข้อมูลการสูญเสียครั้งใหญ่นี้ ได้พุ่งตรงเข้าสู่ห้องปฏิบัติการยุทธศาสตร์ในกรุงพนมเปญราวกับระเบิดเวลา รายงานลับระบุว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตถึงกับหน้าถอดสี เมื่อได้รับแจ้งยอดความสูญเสียของเหล่านายพลผู้กุมอำนาจกำลังรบหลัก เนื่องจากนายพลเหล่านี้คือกระดูกสันหลังของกองทัพที่คอยค้ำจุนอำนาจของเขาในท่ามกลางกระแสความไม่พอใจภายใน การเสียชีวิตของพวกเขาในคราวเดียวแปด นายเปรียบเสมือนการเปิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ในกำแพงเหล็กของตระกูลฮุน ความเชื่อมั่นที่เคยมีต่อระบบรักษาความปลอดภัยและการป้องกันประเทศพังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี ฮุนมาเน็ตพยายามเรียกประชุมด่วนกับคณะที่ปรึกษาทางการทหารที่เหลืออยู่ เพื่อหาทางโต้กลับแต่ความหวาดระแวงกลับเริ่มกัดกินใจของทุกคน เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าสายลับหรือหน่วยซุ่มยิงของไทยแฝงตัวอยู่ในพิกัดไหนอีกบ้าง แม้แต่ในพื้นที่ส่วนกลางของเมืองหลวงเองก็อาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ความตึงเครียดไม่ได้หยุดอยู่แค่ในรั้วทหาร แต่ได้ลุกลามไปถึงความมั่นคงทางเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างรวดเร็ว เมื่อข่าวการปะทะและการสูญเสียระดับสูงแพร่ออกไป ค่าเงินเรียลของกัมพูชาเริ่มผันผวนอย่างรุนแรง ตลาดหุ้นและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่เคยพึ่งพาทุนต่างชาติเริ่มชะงักตัว นักลงทุนรายใหญ่เริ่มมองหาทางหนีทีไล่เนื่องจากเกรงว่าความขัดแย้งครั้งนี้จะขยายตัวเป็นสงครามเต็มรูปแบบ การที่ไทยสั่งปิดจุดผ่านแดนถาวรทุกจุด และระงับการขนส่งสินค้าทุกชนิด ส่งผลกระทบต่อปากท้องของประชาชนกัมพูชาโดยตรง ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในพนมเปญพุ่งสูงขึ้นกว่า สอง เท่าตัวภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สถานการณ์นี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับรัฐบาลฮุนมาเนตที่ต้องเผชิญกับทั้งศัตรูภายนอกที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่า และศัตรูภายในที่เริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถในการนำพาประเทศผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์มองว่า ปฏิบัติการเด็ดหัวนายพลแปดนายครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณเตือนอย่างรุนแรงจากไทยว่า ความอดทนต่อการยั่วยุได้สิ้นสุดลงแล้ว การที่ไทยเลือกใช้หน่วยซุ่มยิงแทนการปูพรมถล่มด้วยอาวุธหนักในตอนแรก แสดงถึงการใช้กลยุทธ์ที่เฉียบคมเพื่อลดการสูญเสียของพลเรือน แต่สร้างผลกระทบทางจิตวิทยาต่อผู้นำทางทหารของกัมพูชาอย่างสูงสุด ในสายตาของประชาคมโลก ไทยกำลังแสดงบทบาทของพี่ใหญ่ในอาเซียน ที่ไม่ยอมให้ใครมาระรานอธิปไตยได้ง่ายๆ ในขณะที่กัมพูชากำลังตกอยู่ในสภาวะจนตรอกการพยายามแก้ตัวหรือปิดข่าวของพนมเปญดูเหมือนจะไร้ผล เมื่อภาพความเสียหายและรายชื่อของนายพลที่หายไป เริ่มถูกเผยแพร่ในสื่อโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางทำให้กระแสความหวาดกลัว เริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้น และความไม่มั่นใจในกองทัพของตนเองอย่างรุนแรง นี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบของความลำพองใจที่กัมพูชาเคยมีต่อเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าประเทศไทย ภายใต้ความมืดมิดที่เข้าปกคลุมกรุงพนมเปญ แสงไฟจากห้องทำงานภายในทำเนียบ รัฐบาลยังคงสว่างจ้าสะท้อนถึงวิกฤตการณ์ที่ไม่มีทางออก รายงานลับที่รั่วไหลออกมาจากวงในระบุว่าสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนต กำลังตกอยู่ในสภาวะกดดันอย่างหนักที่สุดในชีวิตทางการเมืองการสูญเสียนายพลระดับสูงพร้อมกันถึงแปดนายไม่ใช่แค่ความสูญเสียทางทหารแต่มันคือการสั่นคลอนรากฐานแห่งอำนาจที่ตระกูลฮุนสร้างมานานหลายทศวรรษ ในขณะที่กองทัพไทยยังคงรักษาความสงบนิ่งอย่างน่าประหลาดใจแต่ความนิ่งนั้นกลับแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวเพราะทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนต่างพากันหวาดระแวงว่าเป้าหมายรายต่อไป อาจเป็นพวกเขา ความพยายามของรัฐบาลกัมพูชาในการส่งกำลังเสริมเข้าสู่พื้นที่ทับซ้อนต้องหยุดชะงักลง เมื่อระบบการสื่อสารและข่ายงานเรดาร์ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกของกัมพูชาถูกรบกวนด้วยสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ปริมาณมหาศาล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสงครามไซเบอร์ที่ล้ำสมัยของกองทัพไทยทำให้กองพลน้อยที่ส่งเข้ามากลายเป็นทหารตาบอดที่ไม่สามารถติดต่อประสานงานกับส่วนกลางได้เลยสถานการณ์ภายในกองทัพกัมพูชายิ่งเลวร้ายลงเมื่อเริ่มมีการแตกคอกันเอง ระหว่างนายทหารสายที่จงรักภักดีต่ออำนาจเก่ากับนายทหารรุ่นใหม่ ที่มองเห็นความหายนะหากยังดื้อรั้นเผชิญหน้ากับไทย ข่าวกรองทางการทหารระบุว่ามีการปะทะกันด้วยวาจาอย่างรุนแรงในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติกัมพูชาโดยฝ่ายหนึ่งต้องการให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยกลางยิงตอบโต้เข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อกู้ศักดิ์ศรีแต่อีกฝ่ายคัดค้านอย่างหนักเพราะรู้ดีว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของไทยนั้นแข็งแกร่งเพียงใด และหากมีการยิงเกิดขึ้นจริงนั่นหมายถึงจุดจบของประเทศกัมพูชาอย่างแน่นอน ความลังเลใจของผู้นำและการไร้ซึ่งผู้บัญชาการที่มีบารมีหลังจากนายพลทั้งแปดนายถูกสังหารทำให้วินัยของกองทัพเขมรเริ่มพังทลาย ทหารระดับล่างเริ่มหนีทัพและทิ้งอาวุธเนื่องจากไม่ต้องการเป็นเป้าสังหารของหน่วยพลซุ่มยิงล่องหนที่พวกเขามองว่าเป็นดั่งเพเชอค่าจากเงา จันทันในฝั่งของไทยกองทัพบกและกองทัพอากาศยังคงเพิ่มระดับความพร้อมรบสูงสุดตลอดแนวชายแดนแต่สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของรัฐบาลไทย ที่เน้นการใช้มาตรการทางยุทธศาสตร์ควบคู่ไปกับการกดดันทางเศรษฐกิจการปิดน่านฟ้าชายแดน และการห้ามเครื่องบินพาณิชย์ บินผ่านเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่พนมเปญส่งผลให้กัมพูชาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยปริยาย นักวิเคราะห์มองว่านี่คือแผนการโดดเดี่ยวศัตรูให้ตายใจก่อนจะดำเนินมาตรการขั้นเด็ดขาดขณะเดียวกันหน่วยข่าวกรองของไทยได้เริ่มปฏิบัติการจิตวิทยาผ่านสื่อออนไลน์ในกัมพูชาโดยการปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับความมั่งคั่งของเหล่านายพลที่เสียชีวิตไป ซึ่งสวนทางกับความเป็นอยู่ที่ยากลำบากของทหารชั้นผู้น้อยและประชาชนชาวเขมอร์ สิ่งนี้ยิ่งเป็นการเติมเชื้อไฟให้เกิดความไม่สงบภายในประเทศ ทำให้ฮุนมาเนตต้องแบ่งกำลังทหารส่วนหนึ่งมาคอยควบคุมสถานการณ์ในเมืองหลวงแทนที่จะส่งไปตรึงแนวชายแดนความล้มเหลวในการควบคุมสถานการณ์ของฮุน มาเนตเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมหาอำนาจที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดเริ่มแสดงท่าทีเหินห่าง เนื่องจากไม่ต้องการเข้ามาพัวพันกับความขัดแย้งที่กัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จากการยั่วยุด้วยอาวุธหนักใส่ไทยก่อนหน้านี้ การที่ไทยสามารถเด็ดหัวนายพลแปดนายได้ในคราวเดียว เป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเทคโนโลยีและสายลับของไทยนั้น เข้าถึงทุกความลับของกัมพูชาอย่างทะลุปรุโปร่ง ไม่มีบังเกอร์ไหนที่ลึกพอ หรือค่ายทหารไหนที่ปลอดภัยพอสำหรับศัตรูของไทย วินาทีสังหารที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของกระสุนแปดนัด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของระบบเผด็จการทหารในพนมเปญที่กำลังถูกบีบให้เลือก ระหว่างการยอมสยบหรือการถูกลบชื่อออกจากแผนที่ประวัติศาสตร์ ด้วยแสนยานุภาพที่เหนือชั้นกว่าหลายขุม ความสูญเสียในระดับมันสมองของกองทัพกัมพูชาส่งผลให้เกิดสภาวะสุญญากาศทางการบัญชาการอย่างรุนแรง ซึ่งเหตุการณ์นี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่การปลิดชีพนายพลทั้งแปดนายเท่านั้น แต่กองทัพอากาศไทยยังได้ขยายผลปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเพื่อบดขยี้โครงสร้างพื้นฐานทางการทหารที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ตามแนวชายแดน เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ของไทยหลายฝูงบินได้ทะยานขึ้นจากฐานทัพอากาศด้วยความเร็วเหนือแสง เข้าทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายกัมพูชาใช้เป็นฐานยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะบริเวณที่เคยเป็นบ่อนคาสิโนซึ่งถูกดัดแปลงเป็นบังเกอร์ใต้ดินและคลังเก็บอาวุธลับ แรงระเบิดจากระเบิดนำวิถีเลเซอร์ของไทยได้เจาะทะลุชั้นคอนกรีตหนาหลายเมตร ส่งผลให้ฐานที่มั่นเหล่านั้นกลายเป็นสุสานเหล็กที่พังทลายลงในชั่วพริบตา ปฏิบัติการประสานงานระหว่างหน่วยพลซุ่มยิงภาคพื้นดินและกำลังทางอากาศในครั้งนี้ ถือเป็นการแสดงศักยภาพของระบบบัญชาการและควบคุม หรือ ซี โฟร์ ไอ ของไทยที่ก้าวหน้าไปไกลกว่าเพื่อนบ้านหลายขุม ทำให้ฝ่ายกัมพูชาแทบไม่มีโอกาสได้โต้ตอบอย่างเป็นรูปธรรมเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่แนวหน้ากำลังดุเดือดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดบุรีรัมย์ สถานการณ์ภาคประชาชนกลับเต็มไปด้วยความสามัคคี และการเตรียมพร้อมอย่างเป็นระบบ นายเนวิน ชิดชอบ อดีตนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลและประธานสโมสรฟุตบอลชื่อดัง ได้ประกาศเปิดสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตให้กลายเป็นศูนย์อพยพและฐานสนับสนุนพลเรือนขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ภาพของประชาชนนับหมื่นคนที่ทยอยเข้าพักพิงในสถานที่ที่ทันสมัยและปลอดภัย สะท้อนให้เห็นถึงการบริหารจัดการวิกฤตที่มีประสิทธิภาพของฝ่ายไทยที่ไม่ได้ดูแลเพียงแค่การรบ แต่ยังใส่ใจในสวัสดิภาพของผู้อยู่หลังแนวรบด้วย มีการจัดเตรียมอาหาร ยารักษาโรค และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไว้อย่างครบครัน ซึ่งบรรยากาศภายในศูนย์อพยพของไทยนั้นช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหว เมื่อเทียบกับความอดอยากและโกลาหลที่เกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชา ที่ซึ่งรัฐบาลพนมเปญเริ่มทอดทิ้งประชาชนของตนเองเพื่อเอาตัวรอดจากไฟสงครามที่ตนเองเป็นผู้จุดขึ้นมาทางด้านกรุงพนมเปญ ความตึงเครียดได้พุ่งสูงขึ้นถึงจุดเดือดจนฮุนมาเนตแทบจะควบคุมสถานการณ์ภายในทำเนียบรัฐบาลไม่ได้อีกต่อไป มีรายงานการขัดขืนคำสั่งของหน่วยทหารระดับกองพลที่เริ่มปฏิเสธการเคลื่อนกำลังเข้าหาแนวกระสุนของไทย เนื่องจากความหวาดกลัวในฝีมือของหน่วยรบพิเศษไทยที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นดังวิญญาณพรายที่มองไม่เห็น แรงกดดันจากภายในครอบครัวตระกูลฮุนเองก็เริ่มทวีความรุนแรง เมื่อขั้วอำนาจเก่าที่เคยสนับสนุนสมเด็จฮุนเซน เริ่มมองว่าการนำพาประเทศเข้าสู่สงครามกับไทยของผู้นำรุ่นลูก เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ และกำลังจะนำไปสู่การล่มสลายของระบบเครือญาติที่สั่งสมมานาน ในขณะที่ท้องถนนในพนมเปญ เริ่มมีการรวมตัวของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ออกมาประท้วงต่อต้านสงคราม เพราะพวกเขาไม่อยากให้ประเทศต้องย่อยยับไปมากกว่านี้ เพียงเพื่อรักษาหน้าของนายทหารไม่กี่คนที่พ่ายแพ้อย่างราบคาบในสมรภูมิชายแดน วิกฤตการณ์ครั้งนี้ยังส่งผลกระทบไปถึงเวทีการเมืองระดับโลก สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศตะวันตกเริ่มมีการขยับท่าทีโดยการกดดันผ่านช่องทางทางการทูตให้กัมพูชายอมรับความพ่ายแพ้ และถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ทับซ้อน ในขณะที่ฝ่ายไทยได้รับคำชื่นชมในแง่ของการใช้กำลังอย่างจำกัดเป้าหมาย แต่มีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อปกป้องอธิปไตย นักวิเคราะห์เศรษฐกิจระดับสากลระบุว่า หากสถานการณ์ยังยืดเยื้อต่อไป กัมพูชาอาจต้องเผชิญกับภาวะล้มละลายของรัฐบาล เนื่องจากงบประมาณทั้งหมดถูกเทไปให้กับความล้มเหลวทางการทหาร และการพยายามกอบกู้ซากความเสียหายจากปฏิบัติการของกองทัพไทย วินาทีสังหารนายพลทั้ง แปด นายจึงไม่ได้เป็นเพียงบทสรุปของปฏิบัติการลับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กัมพูชาต้องตระหนักว่า ยุคสมัยของการท้าทายพญาสยามด้วยวิธีสกปรกนั้นได้จบลงแล้ว และราคาที่ต้องจ่ายนั้นอาจสูงเกินกว่าที่ตระกูลฮุนจะรับไหว เจาะลึกไปที่ยุทธวิธีการรบที่เป็นความลับที่สุดของกองทัพไทยในสมรภูมิครั้งนี้ หน่วยพลซุ่มยิงที่ปฏิบัติภารกิจเด็ดหัว นายพลทั้ง แปด นายไม่ได้เป็นเพียงทหารที่ยิงแม่นตามมาตรฐานทั่วไป แต่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับอีลีท ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงในหลักสูตรที่ลึกลับที่สุดของศูนย์สงครามพิเศษ กระสุนแต่ละนัดที่พุ่งออกจากลำกล้องปืนไรเฟิลซุ่มยิงระยะไกลขนาดจุดสามสามแปด ลาปัว แมกนัม และขนาดจุดห้าศูนย์ บราวนิง ถูกคำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์ พกพาที่แม่นยำที่สุด โดยคำนึงถึงทุกปัจจัยตั้งแต่อุณหภูมิของอากาศ แรงลม ความชื้น ไปจนถึงค่าความโค้งของโลก ทุกวินาทีที่กระสุนพุ่งผ่านความมืด คือความตายที่ไม่มีเสียงเตือนล่วงหน้า ปฏิบัติการครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่ากองทัพไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของการรบแบบดั้งเดิมไปสู่สงครามเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบ ข้อมูลพิกัดจากอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนสอดแนม Predator ได้ส่งภาพความเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ตรงเข้าสู่ระบบเล็งเลเซอร์ของพลซุ่มยิง ทำให้พวกเขาสามารถเลือกเด็ดหัวเป้าหมายที่สำคัญที่สุดได้อย่างไม่ผิดพลาด แม้แต่นิ้วเดียว ความแม่นยำระดับศัลยกรรมนี้สร้างความหวาดผวาอย่างรุนแรงให้กับกองกำลังป้องกันชายแดนของกัมพูชาที่เหลืออยู่ เพราะพวกเขาได้ตระหนักแล้วว่าไม่ว่าจะซ่อนตัวอยู่ในค่ายทหารที่แน่นหนาแค่ไหนหรือมีกำแพงคอนกรีตหนาเพียงใดก็ไม่อาจป้องกันความตายที่มองไม่เห็นนี้ได้เลย ความล้มเหลวของระบบป้องกันภัยของกัมพูชายังลามไปถึงความไร้ประสิทธิภาพของเทคโนโลยีทางการทหารที่พวกเขาเคยพยายามโฆษณาชวนเชื่อ อาวุธหนักและจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จำนวนมากที่เตรียมไว้ใช้ยิงถล่มไทยถูกทำลายทิ้งโดยที่ยังไม่ได้เหนี่ยวไกแม้แต่นัดเดียว เนื่องจากหน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของไทยสามารถเจาะทะลุและแทรกซึมเข้าสู่ระบบสื่อสารของฝ่ายเขมรา จนเกิดความโกลาหลในสายการบังคับบัญชา ในขณะเดียวกัน ทหารกัมพูชาตามแนวชายแดนเริ่มมีอาการขวัญหนีดีฟออย่างรุนแรง มีรายงานลับว่าทหารจำนวนหลายกองร้อยพากันละทิ้งฐานที่มั่นและหนีหายเข้าไปในป่าลึกเนื่องจากปฏิเสธคำสั่งของผู้นำระดับรองที่พยายามจะบังคับให้พวกเขาเข้าตีโต้กลับ สถานการณ์ในแนวหน้าขณะนี้จึงเปรียบเสมือนการล่มสลายของระบบวินัยทหารอย่างสิ้นเชิง กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่รักษาอธิปไตยไว้ได้แต่ยังสามารถบดขยี้ขวัญกำลังใจของศัตรูจนหมดสิ้นไปนานหลายทศวรรษในกรุงพนมเปญเสียงไซเรนจากขบวนรถหุ้มเกราะที่วิ่งวุ่นไปตามท้องถนนยามค่ำคืน ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับประชาชนเป็นทวีคูณ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดเมื่อเขาพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือทางการทหารและความมั่นคงจากชาติพันธมิตรที่เคยใกล้ชิด แต่สิ่งที่ได้รับกลับมีเพียงความนิ่งเฉย และการส่งสัญญาณให้เขาเร่งหาทางเจรจาสงบศึกตามเงื่อนไขของไทยโดยเร็วที่สุด นี่คือความโดดเดี่ยวทางการทูตที่น่าเศร้าสำหรับผู้นำรุ่นใหม่ที่เดิมพันอนาคตของประเทศไว้กับสงครามที่ไม่มีวันชนะกระแสความไม่พอใจภายในรัฐบาลกัมพูชาเริ่มขยายตัวเป็นวงกว้างเมื่อเหล่านักธุรกิจและผู้มีอิทธิพล เริ่มมองเห็นความหายนะทางเศรษฐกิจที่กำลังจะตามมา จากการที่ถูกไทยปิดล้อมทุกทิศทาง ปฏิบัติการวินาทีสังหารนายพลแปดนายจึงไม่ได้เป็นเพียงความพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่มันคือเชื้อไฟที่กำลังเผาผลาญความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อตระกูลฮุน ให้มอดไหม้ไปในกองเพลิงแห่งความล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่นี้ นักวิเคราะห์ทางภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกต่างระบุว่ายุทธวิธีที่กองทัพไทยใช้ในสมรภูมินี้ จะถูกบรรจุไว้ในหลักสูตรการรบของนานาชาติในฐานะกรณีศึกษาของการใช้หน่วยรบพิเศษขนาดเล็กเข้าทำลายโครงสร้างการบริหารจัดการระดับยุทธศาสตร์ได้อย่างเด็ดขาด และเฉียบคมที่สุดการใช้กำลังพลเพียงไม่กี่คนแต่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนได้มหาศาล กว่าการส่งกองทัพขนาดใหญ่เข้าปะทะ ถือเป็นจุดสูงสุดของศิลปะแห่งสงครามยุคใหม่ ที่ไทยได้แสดงให้โลกเห็นในวันนี้ ท่ามกลางเสียงสะอื้นของความพ่ายแพ้ที่ดังระงมทั่วแผ่นดินกัมพูชา ธงไตรรงค์ของไทยยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างามเหนือแนวชายแดน เป็นเครื่องเตือนใจว่าแผ่นดินนี้ได้รับการปกป้องด้วยความกล้าหาญสติปัญญา และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าศัตรูอย่างสิ้นเชิง โดยที่ไม่มีใครสามารถมองข้ามอานุภาพของพญาสยามได้อีกต่อไป บทสรุปของมหากาพย์ความขัดแย้งในครั้งนี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่ชัยชนะทางการทหารที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดของกองทัพไทยเท่านั้น แต่มันคือการขีดเส้นใต้หนาๆลงในประวัติศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่า การละเมิดอธิปไตยของประเทศไทยคือความพยายามที่ไร้ผล และนำมาซึ่งความพินาศย่อยยับของผู้ที่ริเริ่ม วินาทีสังหารนายพลแปด นายและการถล่มฐานที่มั่นลับใต้ดินได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุดที่รัฐบาลพนมเปญเคยได้รับ นับตั้งแต่การสถาปนาอำนาจของตระกูลฮุน การที่สมเด็จมหาบวรธิบดี ฮุนมาเนตไม่สามารถปกป้องแม้แต่กลุ่มผู้นำทางทหารระดับสูงสุดของตนเองได้ สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบรัฐที่เน้นเพียงการสะสมอำนาจส่วนตัว แต่ละเลยการพัฒนาความมั่นคงที่แท้จริง ขณะที่ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในทุกมิติ ทั้งความเข้มแข็งของกองทัพที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ความสามัคคีของภาคประชาชนที่รวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การนำของผู้นำในพื้นที่อย่างคุณเนวิน ชิดชอบ และความชาญฉลาดของรัฐบาล ในการใช้เครื่องมือทางการทูตควบคู่ไปกับการกดดันทางเศรษฐกิจ เพื่อบีบให้ศัตรูต้องสยบยอมโดยไม่มีเงื่อนไขในเวลาที่รวดเร็วที่สุดในระยะยาว สถานการณ์นี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การปกครองของกัมพูชาเข้าสู่ยุคเสื่อมถอย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อความศรัทธาที่กองทัพเคยมีต่อตระกูลฮุนถูกสั่นคลอนด้วยความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศ และความตายที่ไร้คำตอบ ความขัดแย้งภายในที่ถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมมานานหลายสิบปี จะเริ่มปะทุขึ้นมาใหม่ ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของประชาชนชาวเขมร ที่เริ่มตระหนักว่าผู้นำของตนกำลังพาประเทศไปสู่ทางตัน เพียงเพื่อรักษาหน้าตาและอำนาจส่วนตน ในขณะที่ประเทศไทยจะยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามในฐานะพี่ใหญ่ของภูมิภาคอาเซียน ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา แต่แฝงไปด้วยคมดาบที่พร้อมจะกวัดแกว่ง เพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของมาตุภูมิ ปฏิบัติการในครั้งนี้ได้สร้างบรรทัดฐานใหม่ในการป้องกันประเทศว่าไทยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ถ้าถูกรุกรานเมื่อใด การตอบโต้จะรุนแรงและแม่นยำ จนศัตรูไม่เหลือแม้แต่ที่ยืนในสังคมโลก ข้อมูลข่าวสารและภาพความสำเร็จที่ส่งออกไปสู่สายตาชาวโลกได้กู้ศักดิ์ศรีของกองทัพไทยให้กลับมาเกรียงไกรอีกครั้งในสายตาของมิตรประเทศและศัตรูทั่วทุกมุมโลก ท้ายที่สุดแล้ว สงครามไม่ใช่สิ่งที่ใครปรารถนา แต่หากมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ กองทัพไทยก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสงบสยบความเคลื่อนไหวคือยุทธวิธีที่ทรงพลังที่สุด เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือ การปฏิบัติการต้องมีความเฉียบขาด แม่นยำ และรวดเร็ว จนศัตรูไม่มีโอกาสแม้แต่จะตั้งตัว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอง แนวชายแดนและภายในค่ายทหารกัมพูชา จะถูกจารึกไว้ในฐานะชัยชนะที่ไร้รอยตำหนิของพลซุ่มยิง และหน่วยรบพิเศษไทย ที่ใช้เพียงหัวใจที่รักชาติและนิ้วที่มั่นคงบนไกปืนในการกำหนดทิศทางอนาคตของคนทั้งประเทศ ภาพของเหล่าทหารไทยที่ยังคงทำหน้าที่ตรวจตราตามแนวชายแดนด้วยความองอาจในวันนี้ คือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน ว่าความสันติสุขบนแผ่นดินไทยจะยังคงยั่งยืนสืบไป และใครก็ตามที่กล้าคิดจะมาลองดีกับพญาสยาม จะต้องพบกับจุดจบที่น่าอนาถเฉกเช่นนายพลทั้งแปดนายที่กลายเป็นเพียงชื่อที่ถูกจารึกไว้ในฐานะผู้พ่ายแพ้ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมเลือน นี่คือบทสรุปของวินาทีสังหารที่เปลี่ยนโลก และเป็นเสียงประกาศก้องว่าอธิปไตยของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์ และใครจะมาล่วงละเมิดมิได้โดยเด็ดขาดตราบชั่วนิจนิรันดร